สามซิลิโคนเสริมอกยอดฮิตในปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรบ้างถ้าคุณยังไม่รู้ คุณจะต้องไปฟังเลยครับ
หมอทำอะไรคะเนี่ย วันนี้เป็นอาจารย์
ทำตาแก้มกล้ามเนื้อตาอยู่
อาจารย์ดุไหมคะ คุณหมอ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าเนี่ยกลิ่นมันเข้ากันเนี่ยดู
หมอจั๊มดุไหมคะ
ต้องเดือนต้องเดือน
เลยค่ะ ไม่ดุ
เอ้ยน้องแพร
อันแรกเลยนะครับ อันนี้ฮิตสุดนั่นก็คือซิลิโคนตัวนี้ครับ จะเป็นผิวนาโน กึ่งเรียบกึ่งทราย มันจะช่วยลดผังผืดได้ดีสำหรับผิวแบบนี้ แล้วก็มีความยืดหยุ่นดีมาก รวมถึงความแข็งแรงด้วยค่อนข้างสูงนะครับ รวมถึงมีชิปด้วยนะครับทำให้สามารถที่จะตรวจสอบตัวซิลิโคนได้อย่างแม่นยำดีนะ นุ่มด้วยที่สำคัญ อันที่สองมาคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งก็จะผิวคล้ายกันมากเลยนะสำหรับอันนี้เขาเรียกว่าผิวไข่มุกนะ หน้าตาเนี่ยมันก็มันจะคล้ายๆไข่มุกขาวๆนวลๆหน่อย แต่ก็เอาเป็นว่ามันก็คือผิวเรียบกึ่งทรายนั่นแหละ มันก็จะช่วยลดผังผืดได้ดี แถมยี่ห้อนี้ก็จะมีความแข็งแรงสูงมากนะครับ อันนี้สูงกว่าอันเมื่อกี้อีกนะความแข็งแรงอันนี้ต้องบอกเลยว่าความแข็งแรงของมันคือยืดได้หลายเท่ามากกว่าอันเมื่อกี้นี้นะ แล้วก็ความนิ่มเนี่ยใกล้เคียงกันมาก เรียกว่าถ้าหลับตาจับแล้วแยกแทบไม่ออกเลย แต่อันนี้จะไม่มีชิปครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ แต่อันนี้รับประกันนานกว่า อันสุดท้ายเลยนะฮะ อันนี้ก็อีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งเป็นผิวเรียบครับ อันนี้เขาเรียกว่าผิวเรียบ มันจะมีความนุ่มนิ่มค่อนข้างนิ่มมาก แต่จะนิ่มกว่าสองตัวนี้นะ แต่ว่ามันก็จะแบบแอบเหลวกว่านิดนึง แต่ว่ามันนี่แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ชอบนิ่มเหลวๆแบบนี้ บางคนก็ชอบนิ่มแน่นๆ อันนี้แล้วแต่คนชอบ ข้อดีของอันนี้ก็คือเป็นผิวเรียบ ซึ่งผิวเรียบเนี่ยข้อดีคือความนิ่มนี่แหละ มันจะนิ่มกว่าผิวที่มันเป็นบนผิวทราย แต่ข้อเสียของผิวเรียบคือถ้าใส่ไว้เหนือกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดผังผืดได้ง่ายกว่าผิวทรายแบบสองอันนี้นะครับ แต่ข้อดีก็คือความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองในชนิดหายากเนี่ยน้อย เพราะว่ามันไม่มีผิวทรายอยู่เลย ส่วนเรื่องความแข็งแรงอันนี้ก็แข็งแรงปานกลางนะฮะ เรื่องของการรับประกันก็อันนี้อาจจะรับประกันน้อยกว่าตัวอื่นนิดนึง ชิปมีไหมไม่มีนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่มีชิป สามตัวนี้ก็เป็นสามตัวที่ยอดฮิตยอดนิยมที่คนไทยนิยมเสริมในปี สองพันยี่สิบห้า ใครสนใจตัว หนึ่ง สอง หรือ สาม ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้นะครับ